ะดวกช่องทางออนไลน์ ไม่ต้องกังวล เตรียมพบกับคุณลงพื้นที่เก็บข้อมูลถึงบ้านคุณทั่วประเทศ ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด
Everyone counts, everyone matters.
ครั้งแรกของประเทศไทย กับการสำรวจข้อมูลแบบดิจิทัลเซนซัส ในโครงการสำมะโนประชากรและเคหะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือแอปและเว็บไซต์ทางรัฐ
หลังเข้ามาหลังที่สี่ก็มีที่หลังที่หนึ่งหลังใช่ไหมสีชมพูแล้วก็หลังตรงนี้สองหลัง หลังนี้เป็นหลังที่สี่ก็หนึ่งสองสามสี่จุดตรงหลังที่สี่
สวัสดีครับผมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สองนะครับ มาเป็นตัวแทนก็สำนักงานสถิติจังหวัดเพื่อมาสำสำรวจสำมะโนครัวสำมะโนประชากรและเคหะที่เพื่อเขาจะเอาข้อมูลตรงนี้มาเป็นเพื่อใช้ประโยชน์ในต่อไปครับผม ผมขออนุญาตสัมภาษณ์เลยนะครับ บ้านนี้บ้านเลขที่สามสิบสี่ทับห้าใช่ไหมครับ มี มีคนรวมมาใส่ในบ้านนี้กี่คนครับผม
โอ้โหอะไรอีก สี่เกียร์สี่คน
สี่คนนะครับ ซึ่งที่บ้านนี้ทำอาชีพอะไรครับ
รับจ้างตัดหญ้า
รับจ้างตัดหญ้านะครับ มีสมาชิกในบ้านสี่คนนะครับข้อมูลครบถ้วนครับเอ่อ สัมภาษณ์นี้ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ ผมมาจากผมเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาเป็นตัวแทนก็สำนักงานสถิติจังหวัดเพื่อมาสำรวจ สำมะโนประชากรและเคหะครับผม ขอสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับในบ้านนิดนึงครับผม ลุงเป็นลุงเป็นหัวหน้าครอบครัวเลยที่บ้านนี้เลยใช่ไหมครับโอเคครับ ก็อีกคนเป็นภรรยาอยู่บ้านใช่ไหมครับ ครับ ครับผม เอ่อตอนนี้ก็เอาข้อมูลก็ครบถ้วนนะครับดังนั้นผมก็ขอบคุณที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับบ้านเรียบร้อยครับผมขอบคุณครับ
โดยสำนักงานสถิติจังหวัดพังงานะครับจะดำเนินการสำรวจสำมะโนประชากรในเขตพื้นที่อำเภอตะกั่วทุ่งนะครับจึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอตะกั่วทุ่งทุกท่านนะครับให้ความร่วมมือในการกรอกข้อมูลสำมะโนประชากรนะครับซึ่งทางภาครัฐเนี่ยจะนำข้อมูลประชากรที่อาศัยอยู่จริงในพื้นที่นะครับ เป็นฐานข้อมูลในการพัฒนาประเทศรวมทั้งจัดสรรงบประมาณให้กับหน่วยงานรัฐต่างๆเอาไปใช้ประโยชน์ของทางราชการและของเอกชนนะครับ ในโอกาสนี้นะครับขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับสามารถที่จะให้ข้อมูลลงทะเบียนนะครับเราจะมีเจ้าที่ของรัฐนะครับของสำนักงานสถิตินะครับ จะเข้าไปสำรวจจึงขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนทุกคนให้ความร่วมมือในการสำมะโนดังกล่าวนะครับ ซึ่งช่วงสำรวจเนี่ยจะอยู่ระหว่างวันที่ หนึ่งเมษาเป็นต้นไปนะครับ จนถึงประมาณกลางเดือนมิถุนายนนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
ครับก็เชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดพังงารวมตอบ แบบสอบถามสำโนประชากร นะครับทางออนไลน์หรือ มีเจ้าหน้าที่นะครับกลุ่มอาสาสมัครนะครับ ไปลงพื้นที่ของพี่น้องประชาชนนะครับก็ให้พี่น้องประชาชนรวมให้ความร่วมมือ ด้วยนะครับ
ครับผมเองในบำรุงปิยนามวานิชนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา ขอประชาสัมพันธ์การเก็บข้อมูลของ มาดีในการสำรวจโครงการสำมะโนประชากรและเคหะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสถิติจังหวัดพังงา หรือกลุ่มอาสาตลอดจนผู้นำชุมชนนะครับ จะเข้าไปในพื้นที่ของท่าน เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ ในด้านโครงสร้างต่างๆ ทั้งอายุและเพศ ข้อมูลเหล่านี้จะช่วยให้ภาครัฐสามารถนำไปวางแผนในการพัฒนาประเทศ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำและก็สร้างความเท่าเทียมกันให้สังคมคนไทย เพราะทุกคนมีความสำคัญทุกข้อมูลนะครับ มีความหมายร่วมกันสร้างอนาคตคนไทยให้ดีขึ้นด้วยครับ